การร่วงแรงครั้งนี้นะครับก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญในหมู่นักลงทุนว่า โมเดลธุรกิจของ UNH เนี่ยกำลังเผชิญความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง หรือเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ชั่วคราวที่ทำให้ราคาหุ้นตกลงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ ขอให้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มการผลิตไฟฟ้านะครับ เพื่อรองรับความต้องการของเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่ๆนักลงทุนมือใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้นะวันจันทร์ก่อนเปิดตลาด เสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีข่าวมาอัปเดต นะครับผมเขาไม่เขียนข่าวกันนะฮะก็เอาบทวิเคราะห์นะครับ บทวิเคราะห์ของ United Health นะครับ United Health Group หรือ UNH นะครับ มานะฮะ อัปเดตหรือว่ามาแชร์การวิเคราะห์ของนักลงทุนนะครับว่า เขามอง UNH ยังไงนะครับ จะเป็นยังไงต่อไปในเมื่อหุ้นมันร่วงขนาดนี้นะครับ หลัง เปิดเผยผลประกอบการไตรมาสนะฮะก็ ถ้าพี่ๆนะครับเคยเห็นหุ้นขนาดยักษ์ใหญ่นะครับระดับโลกร่วงถึง 20% ภายในวันเดียวนะครับ และไม่ใช่หุ้นเทคโนโลยีนะครับที่เสี่ยงที่สุดนะครับแต่เป็นหุ้นบริษัทประกันสุขภาพนะครับระดับบิ๊กอย่าง UNH นะฮะหรือ United Health Group นั่นเองนะครับ วันนี้ครับผมก็จะพาพี่ๆนะครับมาเจาะลึกนะครับการ ทรุดหนักแบบไม่ปราณีของ UNH นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะทำไมร่วงแรง และนี่คือจุดจบหรือโอกาสทองนะครับ สำหรับนักลงทุนระยะยาวอย่างพวกเรานะครับผม ก็ มาอัปเดตบทวิเคราะห์กันบ้างครับว่าเขาอัปเดตและมีมุมมองยังไงสำหรับ UNH ของเราในพี่นักลงทุนนะครับ ก็เมื่อวันที่ 19 เมษายนนะครับ หุ้น UNH นะครับก็ร่วงแรงกว่า 20% ภายในวันเดียวนะครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในจุดกลับตัวครั้งใหญ่ ของหุ้นกลุ่ม Healthcare นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับสำหรับผู้ถือหุ้น ETF กลุ่มสุขภาพอย่าง XLV นะครับที่มี UNH นะครับเป็นหุ้นอันดับ 2 รองจาก Eli Lilly เลยนะฮะ ก็ การร่วงแรงครั้งนี้นะครับก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญในหมู่นักลงทุนว่า โมเดลธุรกิจของ UNH เนี่ยกำลังเผชิญความเสี่ยงเชิงโครงสร้าง หรือเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ชั่วคราวที่ทำให้ราคาหุ้นตกลงอย่างรุนแรงนั่นเองนะครับ ก็มาดูสาเหตุกันก่อนนะครับ สาเหตุของการร่วงหนักนะครับพี่ๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะก็ ก่อนหน้านี้ครับหุ้นของ UNH นะครับได้รับแรงหนุนจากข่าวเรื่องการปรับเพิ่มค่าตอบแทนนะครับของ Medicare Advantage นะครับ ซึ่งช่วยสร้างความมั่นใจนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะพี่ๆจะได้เห็นว่ามันขึ้นมาตลอด แต่ความมั่นใจเหล่านี้ครับได้พังทลายลงอย่างรวดเร็วเมื่อหุ้นนะครับ ร่วงกลับไปถึงจุดระดับต่ำสุดในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่ง สิ่งนี้นะฮะทำให้นักลงทุนกังวลมากที่สุดก็คือแนวโน้มผลกำไรที่ลดลงอย่างมากนะครับ บริษัทได้ปรับลดประมาณการกำไรนะครับปี 2025 นะครับจากช่วงเดิมนะครับอยู่ที่ 29.5 ถึง 30 เหรียญนะครับต่อหุ้นนะ เหลือเพียง 26 นะครับพี่ๆจาก 29 นะปรับลดเหลือ 26 เลยนะครับต่อหุ้น ซึ่งถือเป็นการปรับลดลงที่แรงนะครับและไม่คาดคิด ทำให้ความเชื่อมั่นของตลาดนะครับพังทลายอย่างรวดเร็วนะครับนอกจากนี้ครับยังมีปัจจัยอื่นเช่นการใช้งานพวกMedicare Advantage นะครับที่สูงกว่าผิดปกตินะครับ ต้นทุนเพิ่มขึ้นในกลุ่มธุรกิจ Optum นะครับ ซึ่งรวมถึงบริการ PBM นะครับก็หมายถึงบริการผู้จัดการสิทธิประโยชน์ด้านยานั่นเองนะฮะการวิเคราะห์ข้อมูลสุขภาพนะครับและการแพทย์แบบValue Based Care นะครับ โอเคนี่คือสาเหตุในการร่วงหนักนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ก็ตามภาพนะครับ ต่อไปก็คือ โครงสร้างของธุรกิจ UNH เนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่ไหมนะฮะสำหรับเขามาวิเคราะห์กัน ก็ถึงแม้จะเผชิญการกับแรงขายแต่ UNH นะครับก็ยังคงเป็นบริษัทที่มี โครงสร้างธุรกิจแข็งแกร่งโดยมี 2 เสาหลักก็คือ 1 ครับUnited Healthcare นั่นเองนะครับ ธุรกิจประกันสุขภาพขนาดใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับที่ให้บริการแก่บุคคลนะครับ ครอบครัวและองค์กรนะครับ2ครับ Optum ครับก็เป็น ธุรกิจด้านการดูแลสุขภาพนะครับเทคโนโลยีและการจัดการผลประโยชน์ด้านยานะครับ การผสมผสานกันของทั้ง2เสาหลักนี้นะครับทำให้ UNH นะฮะมีความสามารถหลากหลายทางนะครับหลากหลายรายได้นะครับและมีอัตรากำไรสูงกว่าบริษัท อื่นในกลุ่ม MCO นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ในระยะสั้นครับผมกำไรที่ลดลงนะครับและความกังวลเรื่องการ บริหารต้นทุนนะครับทำให้ Wall Street หรือตลาดนะฮะปรับลดมุมมองเชิงบวกลงนะครับ โดยอัตรากำไรสุทธินะครับแบบปรับปรุงของบริษัทแล้วในปีนี้นะถูกประเมินไว้เพียงแค่ 5.6% นะครับซึ่งถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ย หลายปีที่ผ่านมาเลยนะครับ มาดูปัจจัยกันบ้างครับปัจจัยการเมืองนะครับคำสั่ง บริหารของทรัมป์นะครับกำลังเพิ่มความเสี่ยง อีกหนึ่งปัจจัยกดดันนะครับสำคัญของคำสั่งบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ที่สั่งให้มีการตรวจสอบ และปฏิรูปนะฮะห่วงโซ่คุณค่าในระบบสุขภาพของสหรัฐนะครับ หนึ่งในเป้าหมายหลักของPBM นะครับหรือตัวกลางในการตั้งราคายานะฮะซึ่งเป็นธุรกิจสำคัญของ UNH ผ่าน Optum นะครับคำสั่งนี้ครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อลดอิทธิพลของตัวกลางนะครับ ส่งเสริมการแข่งขันแบบเปิดนะครับ แล้วก็ทำให้ตลาดยามีความโปร่งใสและยุติธรรมมากขึ้นนะครับ แม้ผู้บริหารของ UNH นะครับจะออกมาชี้แจงว่าคำสั่งนี้ไม่เจาะจงนะฮะโจมตี ของ UNH นะครับโดยตรงแต่ และเน้นทั้งระบบนะฮะแต่การที่ PBM นะครับถูกกล่าวหาถึงโดยเฉพาะนะฮะ การก็สร้างแรงนะครับกระแทกกระเพื่อมนะครับความไม่แน่นอนให้กับนักลงทุนไม่น้อยนะครับสำหรับโดนัลด์ทรัมป์พูดแบบนี้นะ ก็UNH เขาพร้อมรับมือแล้วหรือยังนะครับเขาพยายามรับมือแล้วหรือยังเพื่อเตรียม พร้อมกับแรงกดดันด้านกฎระเบียบนะครับ UNH ได้ดำเนินมาตรการที่เน้นความโปร่งใสนะครับ เช่น การคืนเงินนะครับ rebate นะครับ หรือ rebate นะครับก็แบบ 100% ให้ระบบเชิงพาณิชย์นะครับ การคิดราคายาแบบอิงต้นทุนจริงนะครับการยกเลิกการขออนุญาตสำหรับยาบางรายนะครับ มาตรการเหล่านี้ครับมีเป้าหมายเพื่อสร้างความเป็นธรรมนะฮะให้กับผู้บริโภคแต่ยังเร็วเกินไปนะครับที่จะประเมินว่า จะเพียงพอหรือไม่นะครับในการป้องกันผลประโยชน์จากนโยบายใหม่ๆที่อาจตามมานั่นเองนะครับ นี่คือ การรับมือของ UNH ในตัวล่าสุดนะครับ โอเค มาถึงตรงนี้นะฮะ ก็ มูลค่าล่าสุดลดอย่างรุนแรงนะฮะน่าซื้ออย่างสำหรับ UNH นะครับก็มาดูวิเคราะห์แบบคร่าวๆนะพี่ๆก็การปรับลดคาดการณ์กำไรปี 2025 เนี่ยทำให้ราคาหุ้นถูกปรับฐานอย่างแรงโดยเฉพาะ forward PE นะครับหรือ PE ล่วงหน้านะฮะลดลงมาอยู่ที่ 15.4 เท่านะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีและใกล้เคียงกับช่วงโควิดเลยนะครับราคานี้นะโอ้โหราคา PE ตอนนี้นะเท่ากับยุควิกฤตที่โควิดเลยนะครับ จุดนี้ครับทำให้นักลงทุนนะครับเริ่มมองว่าถึงเวลาซื้อนะครับเมื่อหุ้นดิ่งหรือเปล่านะครับ เพราะระดับราคานี้ครับเคยเป็นจุดของนักลงทุนที่เข้าซื้ออย่างมั่นใจในอดีตมาก่อนนะครับระดับ PE ที่ 15 นะครับพี่ๆแนวโน้มครับจะฟื้นหรือยังมาวิเคราะห์กันก็ แม้จะเจอแรงขายในเดือนเมษายนนะครับแต่ราคาหุ้นในเดือนมีนาก่อนหน้านะครับได้ฟื้นตัวกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงอย่างแข็งแกร่งแสดงถึงแรงซื้อจากนักลงทุนที่ยังเชื่อมั่นในหุ้นนะครับ หาก พิจารณานะครับยังสามารถ ยืนเหนือระดับต่ำสุดในเดือนกุมภาพันธ์ได้นะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าหุ้นกำลังกลับตัวอีกครั้งนะครับ โดย เฉพาะเมื่อพิจารณาว่าพื้นฐานของธุรกิจของ UNH เนี่ยยังแข็งแกร่งและมีแนวโน้มฟื้นตัวในปี 2026 นะครับหากสามารถชนะปี 2025 ได้นะครับที่หนักหน่วงนี้ไปได้นะก็จะ ฟื้นตัวนั่นเองนะครับ ไปดูนะครับ แนวรับจังหวะ ราคาจริงกันเลยดีกว่าสำหรับ UNH นะครับ ก็เอา บทวิเคราะห์มาอัปเดตให้สักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าวันจันทร์ ไม่มีข่าวนะครับ หลังจากวิเคราะห์แล้วนะครับ พี่ๆคิดว่ายังไงบ้างครับสำหรับ UNH นะครับ ก็ ถ้าเขาบอกว่าตรงนี้นะ ถ้าเขาบอกว่าปิด ทั้งเดือนเนี่ย ทั้งเดือนนี้ครับ สามารถปิด เหนือ 448 ได้นะครับ ก็สามารถที่จะกลับขึ้นไปได้เหมือนเดิมนะฮะ พี่ๆคิดว่ายังไงนะครับสำหรับหุ้น UNH นะครับ ผมมองว่า 48 นั้นเข้าได้นะครับ เพราะว่า มองจากอดีตแล้วนะครับ โซนนี้บริเวณเนี้ยเนี่ย คือแกลงมารับเยอะ ลงมารับบ่อยมากนะครับ บริเวณนี้นะ โอ้โห แนวรับ 448 เนี่ย เป๊ะเวอร์นะครับ โอเคสำหรับ UNH นะครับ 448 นะครับ 4 417 แล้วก็ไปรอที่ 400 นะครับUNH ผมว่า ถ้าเราเชื่อมั่นนะครับใน ประกันสุขภาพนะครับ ผมว่ามันก็ไปต่อได้สบายนะครับ คนเรามันต้องมีประกันแหละพี่ๆ นี่มา Time Frame Week เนี่ยแตะ MA 200 เนี่ยแทบจะเด้งตลอดนะครับ สำหรับ UNH นะ เห็นไหมครับเนี่ย ค่อนข้างที่จะตัดลงยากนะครับ นี่คือ Time Frame Week นะพี่ๆ ถ้าใครรอ Time Frame Week ที่มันตัดลงอ่ะไม่เห็นเลยนะครับ ตั้งแต่ปี 2019 เลยนะครับ ไม่เห็นเลยนะ มันอาจจะลงก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่มีใครรู้นะครับ แต่อย่างเงี้ยคือดีดขึ้นไปตลอดเนี่ย ลงและดีดขึ้นตลอด 448 นะครับ สำหรับ UNH นะครับ วันนี้อาจจะ เทต่อหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ 448 417 แล้วก็ 400 370 นะครับสำหรับแนวรับ UNH นะครับผม โอเค แล้วก็มีข่าวนิดนึงนะครับสำหรับผู้ถือหุ้นNvidia นะครับ วันจันทร์ก็มีข่าวมาอัปเดตเล็กน้อยนะครับ ผู้ถือหุ้น Nvidia เอ๋ยนะครับ มีข่าวอัปเดตอะไรครับ วันที่ 21 นี้นะครับก็ เมื่อ CEO แห่งยุค AI อย่างเจสันหวงนะครับแห่ง Nvidia บินตรงถึงญี่ปุ่นนะครับไม่ได้ไปโชว์เทคโนโลยีนะครับแต่ไปขอไฟฟ้าเพิ่ม เรื่องนี้กำลังเปิดฉากสงครามเงียบของอำนาจนะครับที่ไม่ได้อยู่ในแค่ชิปนะครับ แต่ในปลั๊กไฟทั่วโลกนั่นเองนะครับก็ เมื่อวันจันทร์นะครับที่ผ่านมาครับ CEO ของ Nvidia นะครับหรือเจสันหวงของเรานะครับ ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นคนใหม่นะครับคุณอิชิบะนะครับโดยมีจุดประสงค์นะครับ สำคัญนะครับคือการ ขอให้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มการผลิตไฟฟ้านะครับ เพื่อรองรับความต้องการของเทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นั่นเองนะครับ ในรายงานของบูมเบิร์กครับผมเจสันหวงกล่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับหลังประชุมว่าญี่ปุ่นนั้นมีความได้เปรียบ ในการพัฒนา AI มากนะครับจากความเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์และการผลิตระดับสูงนะครับ แต่หากจะสร้างความฉลาดหรือ AI ได้จริงๆครับพื้นฐานสำคัญคือ พลังงานไฟฟ้านะครับซึ่งไม่อาจมองข้ามได้นะครับ คุณเจสันหวงกล่าวตรงไปตรงมาว่าประเทศนี้ครับจำเป็นต้อง สร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่นะฮะพลังงานคือหัวใจของการเติบโตทางอุตสาหกรรมทั้งหมดนะครับ ข่าวนี้ครับเกิดขึ้นหลังจากการเยือนกรุงปักกิ่งของเจสันนะครับเพียงไม่กี่วัน ก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งเขาได้พบนะครับเจ้าที่ระดับสูงนะครับ ของจีนนะครับรวมถึงผู้นำระดับธุรกิจในประเทศนะฮะ หลังจากที่สหรัฐครับออกมาตรการ ควบคุมชิปนะครับ AI รุ่น H20 ไปยังจีนนะครับโดยต้องมี ใบอนุญาตก่อนนะครับซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อ Nvidia มูลค่าถึง 5.5 พันล้านดอลลาร์เลยนะครับที่เราอัปเดตกัน เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ มาดูวิเคราะห์กันบ้างครับสำหรับข่าวนี้นะผมอัปเดตให้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ AI เท่ากับพลังงานนะครับการปฏิวัติใหม่เนี่ย ที่ไม่ใช่อยู่แค่ในซิลิคอนนะครับแต่อยู่ในโรงงานไฟฟ้านะครับหลายคนอาจไม่ทันคิดว่าเทคโนโลยี AI นะฮะที่เราเห็นนะครับว่ากำลังอยู่ในคลาวด์ทำงานในคลาวด์นะครับหรือแค่ถามตอบใน ChatGPT แท้จริงแล้วนะครับเบื้องหลังก็คือพลังงานจำนวนมหาศาลนะครับ ที่ต้องเลี้ยงเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งทำงานตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะโดยเฉพาะชิปของ Nvidia นะที่ขับเคลื่อน AI อย่าง GPT-5 นะครับหรือGemini หรือโครงข่าย AI นะครับในโรงงานอัจฉริยะทั่วโลกนะครับ ต่างต้องใช้การประมวลผลระดับสูงนะครับ Nvidia ครับเอง Nvidia ก็รู้ดีนะครับว่าปี 2025 เป็นต้นไปเนี่ยจะเข้าสู่ยุคทองของ AI นะครับ โครงสร้าง AI พื้นฐานที่ใครมีไฟฟ้ามาก ก็ ใครมีไฟฟ้ามาก ใครมี Data Center ใหญ่ ใครควบคุมเส้นทางพลังงานได้ก่อน เท่ากับ ได้เปรียบในอำนาจทางเศรษฐกิจใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้ Nvidia พูดนะครับ การที่ เจนเซ่นนะครับเดินสายทั้งจีนและญี่ปุ่นนะครับ จึงไม่ใช่เรื่อง เยี่ยมเยียนธรรมดานะครับ แต่คือการวางหมากสำคัญระหว่างโลกตะวันตกและตะวันออกนั่นเองนะครับ ผลกระทบต่อ Nvidia และญี่ปุ่นกันบ้างครับ ก็ 1 ครับ Nvidia ยกระดับนะครับบทบาทผู้ผลิตชิปนะครับเป็น ผู้กำหนดนโยบายอุตสาหกรรมระดับโลกนะครับ เพราะถ้าไม่มีไฟฟ้านะครับ AI จะทำงานนะครับ AI จะหยุดทำงานนะครับนักลงทุนจึงควรจับตามองว่าบริษัทเริ่มเข้าไปมีบทบาทด้านนโยบายพลังงานแล้วนะครับสำหรับ Nvidia นะพี่ๆใครเป็นผู้ถือหุ้น Nvidia นะครับ 2ครับญี่ปุ่นกำลังได้รับความสนใจจาก Big Tech นะครับก็เพราะมีทั้งฐานการผลิตนะฮะ center ของ หุ่นยนต์นะครับและเสถียรภาพทางการเมืองสูงครับทำให้ มีศักยภาพนะครับกลายเป็น solution นะครับ ซิลิคอน ของเอเชียเลยนะครับ3ครับการแข่งขันกับจีนนะครับ กลับมาเข้มข้นนะครับ Nvidia ถูกบังคับให้หาตลาดใหม่ทันทีนะครับหลังโดนกำจัดในจีน ดังนั้นญี่ปุ่นจึงกลายเป็นจุด หมุนทางกลยุทธ์นะครับนี่คือผลกระทบนะครับต่อ Nvidia และญี่ปุ่นนะครับ มุมมองสำหรับนักลงทุนมือใหม่กันบ้างสำหรับข่าวนี้นะพี่ๆ Nvidia นะครับไม่ใช่แค่บริษัท AI อีกต่อไปนะครับแต่กำลัง จะเป็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานใหม่ของโลกนะครับการที่ CEO ลงไปคุยเองเรื่องพลังงานนะครับบ่งชี้ถึงการเตรียมตัวปูทางสู่การเติบโตระดับประเทศและก็ภูมิภาคไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์อีกแล้วนะครับสำหรับ Nvidia นะครับ ใครที่ลงทุนระยะยาวครับควรจับตาเรื่องกระจาย Data Center ทั่วโลกนะครับและ การลงทุนในพลังงานของพันธมิตร Nvidia เช่นโรงงานไฟฟ้านะครับ พลังงานสะอาดหรือตลาดโครงสร้างพื้นฐานของญี่ปุ่นนะครับ การสร้างพอร์ตให้มั่นคงนะครับควรมองว่า Nvidia ครับผมกำลังขยายไปไกลกว่าการขายชิป คือไปสู่ พวก Ecosystem นะครับก็ จะลดถ้าสำเร็จนะครับก็จะลดความเสี่ยงจากจีนได้มากขึ้นนะฮะสำหรับพลังงานนะครับ ก็ สำหรับพื้นฐานของ Nvidia ใครๆก็รู้นะครับก็เป็นบริษัท ผู้นำด้านการออกแบบชิปประมวลผลกราฟิกหรือว่า GPU นะครับซึ่งเดิมนะครับใช้สำหรับเกมนะครับและออกแบบ 3D การออกแบบ 3D แต่ในปัจจุบันนะครับกลายเป็นแกนกลางของ AI ทั่วโลกทั้งในคลาวด์รถยนต์อัจฉริยะและศูนย์ข้อมูล โดยมีรายได้หลักมาจากการขายชิปซอฟต์แวร์ AI และแพลตฟอร์มที่ใช้ในการ ฝึกนะครับ และ รันโมเดล AI ขนาดใหญ่นั่นเองนะครับ อีกสัก หนึ่งข่าวนะครับ อีกสักหนึ่งข่าวนะครับก็เตรียมมาสักนิดหน่อยนะครับก็ Nvidia ครับก็จากรายงานนะครับจากรายงานของ Reuters นะครับ Huawei ครับ Huawei นะครับเตรียมนะครับเริ่มการส่งออก อาเซนนะครับ อาเซน 9104 นะครับซึ่งเป็น GPU หรือกราฟิกนะครับ Graphic Processing Unit นะครับที่พัฒนาเป็น เพื่อประมวลผลงานด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับ โดยรายงานระบุว่าบริษัทนะครับได้ส่งออกนะครับ ล็อตแรก ไปแล้วบางส่วนนะครับ และเตรียมกระจายให้ลูกค้าภายในประเทศนะครับ ในวงกว้างนะครับประเทศจีนนะครับในวงกว้างภายในเดือนพฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับ ความน่าสนใจคือ Huawei ครับพัฒนา 910C ด้วยวิธีรวมเอา 910B จำนวน 2 ชิปนะครับมาผสานในแพ็กเกจเดียวกันนะครับซึ่งช่วยเพิ่มทั้งพลังนะครับประมวลผลและความจุของความจำหน่วยความจำนะครับ แม้จะไม่ใช้เทคโนโลยีคอนนะครับ Technological Breakthrough นะครับหรือการปฏิบัติทางเทคโนโลยีนะครับอย่างแท้จริงแต่ก็สามารถให้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกับ Nvidia H100 นะครับ ที่เป็นชิประดับสูงสุดของ Nvidia ได้นะครับ และแน่นอนครับผม H100 ครับไม่สามารถขายให้กับจีนโดยตรงได้นะครับเพราะข้อจำกัดจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนั่นเองนะฮะ มาวิเคราะห์เกี่ยวกับข่าวนี้กันแป๊บหนึ่งนะฮะก็ความเคลื่อนไหวของ Huawei นะฮะเกิดขึ้นในช่วงที่ Nvidia นะครับเพิ่งโดนข้อจำกัดใหม่จากรัฐบาลสหรัฐโดยการส่งออกชิป H20 นะครับที่ถูกออกแบบมาเพื่อสำหรับตลาดจีน ก็ยังต้องขอใบอนุญาตพิเศษนะครับ และอาจกระทบรายได้สูงสุดถึง 5.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ จากตลาดจีนนะครับ ถ้า Huawei นะครับสามารถผลิตส่งมอบ 910C ได้เนี่ย ในจำนวนมากนะครับ แถมเสนอให้กับกลุ่มพวกคลาวด์นะครับ หรือบริษัทคลาวด์ขนาดใหญ่ของจีนเช่น ไปตู้นะครับอาลีบาบาคลาวด์นะครับ พวกนี้นะครับถ้าได้สำเร็จนะก็เท่ากับ Nvidia กำลังจะเสียพื้นที่ในตลาดจีนอย่างถาวรเลยนะครับ โอ้โหเราวิเคราะห์ข่าวนี้นะพี่ๆวิเคราะห์ห่วงโซ่อุปทานและก็ความเสี่ยงของ TSMC บ้างครับ แต่อีกประเด็นหนึ่งครับที่ซับซ้อนกว่าก็คือเบื้องหลังนะครับใครเป็นผู้ผลิตชิปตัวนี้ให้กับ Huawei นะฮะ แม้ TSMC นะครับ ไม่ใช่ TSMC แม้ SMCI นะครับ SMIC เนี่ย SMIC นะฮะไม่ SMCI ของใครเนี่ย SMIC ครับไม่ SMIC นะฮะ บริษัทผลิตชิปของจีนนะครับพี่ไม่ใช่ SMCI นะครับ SMIC บริษัทผู้ผลิตชิปของจีนนะครับจะมีบทบาทบางส่วนนะฮะ ก็โดยใช้เทคโนโลยี7นาโนเมตรนะครับบวก2นาโนเมตรในการผลิตนะครับแต่ก็ยัง มีปัญหานะครับหรืออัตราการได้ชิปเนี่ยมีคุณภาพต่ำอยู่นะครับสำหรับบริษัทจีนนะครับ รายงานของรอยเตอร์นะครับยังระบุว่า TSMC ของเรานะฮะอันนี้ TSMC แล้วนะครับบริษัทชั้นนำจากไต้หวันนะครับ อาจ มีส่วนเกี่ยวข้องทางอ้อมนะครับเพราะเคยผลิตชิปให้กับบริษัทจีนที่ชื่อว่าเซฟโก้นะครับ และชิปนั้นถูกใช้ใน 910B นะฮะซึ่งเป็นต้นแบบของ 910C นะครับ สิ่งนี้ครับทำให้กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐเริ่มตรวจสอบว่า TSMC นะครับละเมิดกฎส่งออกหรือไม่นะครับซึ่ง TSMC ครับเองก็ออกมารีบปฏิเสธนะครับว่าไม่ได้จัดส่งใดๆให้ Huawei นะฮะ โดยตั้งแต่กันยา 200 แล้วนะครับโดยระบุพร้อมว่าจะสอบสวนภายใน ทันทีหากพบปัญหานะครับ มุมมองนักลงทุนครับก็เหตุการณ์นี้นะครับชี้ให้เห็นว่า1ครับสงครามเทคโนโลยีระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยกำลังเข้าสู่จุดที่ชิปคืออาวุธหลักแล้วนะครับ2ครับ Huawei กำลังแสดงถึงนะครับเห็นถึงศักยภาพนะครับ การทดแทนนะครับเทคโนโลยีตะวันตกนะครับ3ครับ Nvidia ครับกำลังเผชิญแรงกดดันรอบด้านนะครับทั้งจากรัฐบาลสหรัฐและการแข่งขันในจีนนะครับ4ครับ TSMC กำลังเดินอยู่บนเส้นด้ายทางการเมืองนะฮะต้องรักษาระยะสัมพันธ์นะครับทั้งฝั่งอเมริกาและลูกค้าในเอเชียนะครับ ข้อคิดสำหรับนักลงทุนบ้างครับก็ สำหรับนักลงทุนระยะยาวครับผมการติดตามนะครับพัฒนาการ AI ของจีนเนี่ย และกฎ ควบคุมเทคโนโลยีของสหรัฐนะครับจะเป็น กุญแจสำคัญในการประเมินความเสี่ยงในกลุ่มหุ้นเซมิคอนดักเตอร์นะครับ และ AI ทั้ง ฝั่งตะวันตกและตะวันออกนะครับอย่าลืมว่าชิปนะครับไม่ใช่ฮาร์ดแวร์นะครับแต่ คือเส้นเลือดของเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับที่ทุกประเทศต้องควบคุมให้ได้นะครับสำหรับ ข่าวนี้นะครับผม ไปดูแนวรับจังหวะราคา Nvidia กันบ้างครับผมอีก8นาทีตลาดเปิดนะครับแต่ว่าก็ไม่ถึงอยู่ไม่ถึงหรอก มันไม่มีข่าวอะไรนะครับ โอเคนะครับเราก็อัปเดตกันทุกๆคลิปนะครับสำหรับ Nvidia มีเรื่องให้ อัปเดตตลอดนะครับก็เหมือนเดิมครับทำทรงเหมือนผมตีไว้นะครับใครที่ติดตามผมก็ตัวนี้ผมก็ตีไว้นานเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลงมาครับ ก่อนเปิดตลาดนะครับลบไปถึง2เกือบ 3% นะพี่ๆลงมาแล้วนะ98นะครับ95นะครับรอได้เลยนะครับ95รอรับได้เลยนะครับมันจะมา แบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ 95 ครับ 80 ครับ 95 80 แล้วก็ 66 สำหรับ Nvidia นะครับ ผมว่าไม่ควรหลุด 80 นะ Nvidia นะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับ ก็ถ้าพี่ๆนะครับชอบเนื้อหาการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดนะครับ ข่าวการลงทุนนะครับสำคัญจากทั่วโลกนะครับ และพี่จะคิดว่า อันนี้เป็น Huawei จะทดแทนสามารถ Nvidia ได้จริงหรือเปล่านะครับUnited Health จะกลับขึ้นมาได้จริงไหมนะครับ จากการ ปรับลดประมาณการทั้งปี 2025 นะครับ ก็คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับผมและก็ ก่อนจบคลิปกันนะครับ ก็ขอฝากคำคมนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็ฝากคำคมของเจนเซ่นหวงนี่นะฮะ Nvidia ของเรานะครับ CEO ของ Nvidia ครับเขาบอกว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับ ไม่ใช่แค่สินค้านะครับ มันคือทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกำลังทำอยู่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอให้พี่ๆนักลงทุนนะครับ โชคดีในการลงทุนนะครับ พี่ๆนักลงทุนมือใหม่ก็ ตั้งใจนะครับเกษียณรอดไปด้วยกันนะครับ มีลงทุนอย่างมีสติ แล้วก็เอาข่าวมาพิจารณานะครับ ไม่ใช่แค่ราคานะครับผม ก็เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่เธอเชื่อมั่นโลกจะรดเล่นเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ให้การลงทุนเป็นความหวังไม่ใช่แค่ความฝัน Apple and Amazon dreams we chase. Microsoft and Tesla setting the pace. Alphabet, Meta, we aim for high. Netflix, AMD, let's touch the sky. อาจเหนื่อยน้อยอาจล้มแต่ไม่กลัว สู้สุดหัวใจจนวันนั้นต้องมาถึง ทุกบาททุกสตางค์ที่ลงไป ฉันเชื่อว่ามันต้องมีความหมาย วันข้างหน้าที่ฉันเคยฝันไว้ คืออิสรภาพที่ฉันเลือกเอง Starbucks and Coca-Cola feeling alright. Adobe and Pfizer, future looks bright. Visa, Mastercard paving the way. JPM Morgan, steady growth every day. นี่คือทางรอดไม่ใช่ทางเลือกชีวิตเลือกได้ขอแค่กล้าเดินไปจะกี่ล้มกี่ครั้งจะลุกขึ้นใหม่เพราะการลงทุนคือชีวิตที่ฉันเลือกเองถึงใครว่าเสียไปเท่าไรฉันก็จะเดินต่อไปเพื่อชีวิตที่ดีกว่านี้ นี่คือทางรอดของฉันเอง